กราบสวัสดีนะครับเอ่อมิตรรักแฟนเพลงของน้องทอมครับ วันนี้ผมก็พามาพบกับ อุไรสวนไม้มงคลอีกรอบนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมพอดีผมจะมาเจาะตรงเป็นของอโลคาเซียของสวนพี่ติ๊กอุไรสวนไม้มงคลนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ติ๊กครับมันมีอะไรบ้างครับอโลคาเซียของพี่เดี๋ยวผมเห็นแวบๆเนี่ยมี
ก็เริ่มจากเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ กวักใบโพเนาะ
กวักใบโพธิ์ ใช่ ใช่ค่ะกวักใบโพธิ์
กวักใบโพหลบด่างใช่ไหมพี่ตอนนี้
ใช่ หลบด่างหลบด่าง
มันเคยด่างแล้วมันหลบไป
มันเคยด่าง แต่ว่ามันจะเหลืองมากไป แล้วมันไม่เห็นด่างอะค่ะ
อ่าครับมันหลบด่างไปตัวนี้แต่มันมีอีกต้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะเนี่ยค่ะ
ผมแอบเห็นแฟบเนี่ยเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้ค่ะ
อ่านี่ด่างอันนี้เขาเรียกด่างเหลืองเนาะครับเนาะใช่ไหม
เนี่ยนี่ด่างค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะด่างเหลืองค่ะ
ด่างเหลืองตัวนี้ใบมันแก่แล้วมันก็เลยแบบสีสีมันจะ
ใช่ค่ะ
drop ไปนะครับนะ
ค่ะ แล้ว
ตัวนี้ก็ที่ปลูกไว้นี่คือเพื่ออะไรครับพี่ตัวนี้
ก็ไม้มงคลแหละค่ะชอบก็อยากได้ก็สะสมแหละค่ะ
เป็นมงคลเนาะครับ อย่างชื่อใช่ไหมครับพี่กวักเงินกวักทองเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีนี่ด้วยอะไรเนี่ย
เอ่อ
นาคราชดำไหม
นาคราชดำค่ะ
อืมพี่เนี่ยโห
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อโลคาเซียมีหลายตัวนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็มี พอมีค่ะ
นาคราชดำ
อันนี้ก็
อันนี้สติงเรนะครับปลากระเบน
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อ่านี่ก็สูงแล้วนะครับเนี่ยขาลายๆนะครับสติงเร
ค่ะ อันนี้เป็น อ่า อันนี้ตัว ตัวธรรมดาค่ะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า
ตัวธรรมดานะครับ
เอ่อนางกวัก
นางกวัก
นางกวักค่ะ
นางกวักใบโพเนี่ยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ปรุงดินยังไงครับเนี่ย
ก็ปรุงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบก้ามปู กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ
อ๋อให้มันโปร่งๆใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ให้โปร่งก็
พวกอโลคาเซียนี่มันถ้าแฉะมากเน่าเนาะ
ใช่ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ที่สวนก็จะใช้สูตรนี้อะค่ะ
นี่ไอ้ต้นนี้ของพี่ก็สวยนะครับเนี่ยนาคราชเนี่ยผมของผมเลี้ยงเองยังเล็กๆอยู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ยอมโต
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เลี้ยงแฉะเกินนะครับผม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเห็นพี่มีข้างหลังด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนู้นแอบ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 มีฟาโลด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ มีฟาโรห์
นี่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 ต้นนี้ดีกว่าเนี่ยอันเนี้ยโอ้ยขวัญใจผมเลยเนี่ย
ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
บอนกระดาษด่างขาว
บอนกระดาษด่างขาวค่ะ
อันนี้ใบนี้ขาวซะแบบไม่เหลือเขียว
ค่ะ ค่ะ
ไอใบนี้เขียวซะไม่เหลือขาว
ก็อันนี้ ค่ะ <laughs> ไม่ ไม่ไม่สมดุลค่ะ
แต่แต่เวลาการดูบอนกระดาษด่างนะครับให้ดูตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โคนอ่าก้านเขาเนี่ย
ค่ะ
สวยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รอแค่เขาพลิกด่างฝั่งไหนใช่ไหมครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไข่ไหนออกมาฝั่งนี้ก็ ลุ้นเผือกนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขาวจัดเลยนะครับแล้วก็นี่เออพี่ติ๊กผมเห็นเนี่ยมันมีร่องรอยของไอ้พวกลายแดงกินใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ ใช่ลายแดงค่ะ ใช่ ลายแดงค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 
เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเอา
เนี่ยเนี่ยรอยมันตายใช่ไหมดำๆเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดทิ้งแล้วค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวโทษโทษ ไม่ใช่ไอเนี่ยจุดๆเนี่ยตายอย่างเนี้ยไอลายแดงเนี่ยฮะ
โอ๊ย ยังเดินอยู่เลยค่ะ
ยังเดินอยู่แสดงไม่หมดเนาะอ่าเดี๋ยวต้องจัดการมันนะ
ยังเดินอยู่เลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ค่ะ
ธรรมดาพี่พี่ใช้วิธีไหนจัดการเขาครับ
ยังเดินอยู่ พี่ใช้ เอ่อ ยาสระผม เอ่อ สุนัขน่ะค่ะ ยาอาบน้ำแล้วก็แป้ง
อ๋อแชมพูล้างน้องหมา
แป้งด้วยค่ะแป้งสุนัขด้วยค่ะ
อ๋อแป้ง อ๋อ
ก็มันก็ใช้ได้ระ
ในการจัดการ
ระดับหนึ่งอะค่ะ
ครับผมนี่
แต่ว่าขาดความบ่อย
นี่
ขาดความสม่ำเสมออะค่ะ
อ๋อมัน ส่วนมากลายแดงเขาต้องประมาณสี่ห้าวันครั้งเนาะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ
นี่มีไหมฮะ
อันนี้
อันนี้ทำไมมันเกลี้ยงครับ
อันนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ไม่มีเนาะ
ค่ะ รอ มี แต่มีร่องรอยที่มันจัดการไปแล้วค่ะ
แต่นี้บอนกระดาษด่าง อ๋อนี่มีรอยอยู่นี่นี่นี่รอยรอยเก่าใช่ไหม
เป็นรอยอยู่ค่ะเพิ่ง เพิ่งล้าง เพิ่ง เพิ่ง
ยังมีไหมพี่
เพิ่งล้างเข้าไปค่ะ ยังไม่ อันนี้ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะแสดงว่ารอยเก่าพี่ฉีดไปแล้วใช่ไหมครับ
แต่ต้นโน้น ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอันนั้นเพิ่งมาใหม่แน่เลยล็อตนั้น
ค่ะอันนั้นเพิ่ง สงสัยเพิ่ง
นี่นะครับถ้าบอนกระดาษด่างขาวผมแนะนำนะครับเลือกแบบนี้ครับใครอยากจะโตไวนะครับ เขียวเยอะหน่อยแต่ยังมันด่างนะ อ่ามันติดด่างนะครับบางใบก็ เออมันติดทุกใบแหละครับมันติดนิดติดหน่อยอย่างเงี้ยโตไวฮะ
ค่ะ
นี่
แต่คงมาชะงักเพราะไรแดงนี่แหละค่ะ
อ่าอากาศหนาวด้วยครับพี่
ค่ะ <chuckles>
หน้าหนาวไม่ค่อยดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะมีอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับมาต่อครับตรงนี้ของพี่เขามีไอ้นี่ด้วยครับ
บอนกระดาษ
บอนกระดาษ
ค่ะ บอนกระดาษก้านดำ
ดำแต่ไม่ด่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าดำแต่ไม่ด่างของผมก็มีครับ ซื้อชิ้นตาจากต้นด่างแต่ชิ้นที่ผมได้ มันไม่ด่างอยู่สองชิ้น
อันนี้มีน้อง
ใน
มีน้องให้มาค่ะ
ไอ้นี้เลย อ๋อนี่เขาให้มานะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ให้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอโลคาเซียอีกตัวหนึ่งในสวนของพี่อุไรนะครับผม
ค่ะ
ผมเห็นตัวนู้นอ่ะผมชอบไอ้เนี้ย
ค่ะ <chuckles>
เนี่ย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 
ค่ะ
เขาเรียกอะไรครับพี่ไอ้กอบเงินกอบทอง
กอบเงินกอบทองค่ะ
ห่อเงินห่อทองแล้วแต่จะเรียกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นอโลคาเซียนะครับผม ไม้มงคลนะครับบ้านเรานะครับเลี้ยงไว้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ความเชื่อเนาะก็คือเรา ปลูกไว้เพื่อให้เขา เรียกเงินเรียกทองแล้วก็ กอบไว้ให้เรานะครับไม่ให้ไหลรั่วไหลไปไหนนะครับอย่างดูใบเขานะครับอ่าใบเขาเป็นลักษณะอย่างนี้สวยนะครับแล้วก็ต้นนี้ถ้าลงดินเนี่ยสูง สองถึงสาม เมตรได้นะครับเนี่ย
ค่ะ
อ่าสูงมากเลยนะครับ
ถ้าลงดินจะ จะโตไว โตกว่านี้ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
อันนี้ก้านเขียวดี
เอามาต่อนะครับนี่ของพี่ติ๊กเขาก็มีไม้กระแสครับตอนนี้ หูช้างด่างเหลืองเหลืองหลบนะครับผม
<chuckles>
<laughs> หาให้ดีนะครับ เขา ไปเอามาตั้งแต่สมัยยังแพงๆเลยนะครับเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยครับสังเกตนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมด่างด่างนะครับด่างทุกใบด้วย ด่างติดหูครับผม เนี่ยด่างด่างทุกใบ
ติดติ่ง
ติดหูครับทุกใบครับผมไม่หลุดสักใบด้วยนะครับผม
ติดติ่งหู
นี่ อ่าแต่อย่างนี้นะครับดู นี่ มีน้องแล้วครับมีน้องแล้วครับลุ้นนะครับว่า ลูกเขาจะด่างไหมนะครับจะด่างเหมือนแม่ไหมครับถ้า เอ่อติดด่างเยอะหน่อยก็ช่วงนี้ก็เตรียมรับทรัพย์นะครับเพราะว่า
<chuckles>
alocasia หูช้างด่างเหลืองตอนนี้กำลังขึ้นยานนะครับผม
ขอขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้เป็นอย่างนั้น ค่ะ
<laughs> ครับพี่แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นบอนดำสตูลเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ผมก็ชอบนะ
ค่ะ
ส่วนตัวผมเลี้ยงไม่ค่อยรอด
สวยก็ชอบ แต่ชอบค่ะ
ผมเลี้ยงแล้วรดน้ำเยอะแต่
ก็เข้าใจว่าเขาเป็นบอน ก็เอา เอาน้ำแช่แบบบอน
แต
แต่เขาก็อยู่ได้ค่ะ
่ ผมเลี้ยงอ่ะ ตายเยอะเลยครับ
ค่ะ
แต่ของพี่เขาเลี้ยงแล้วใบใหญ่ด้วย
ค่ะ
แล้วพี่เขาเลี้ยงแช่น้ำนะครับผม
แช่เหมือนบอนเลยค่ะ <laughs>
ทุกท่านนะครับ อันเนี้ยครับ น้ำเนี่ยครับเนี่ยน้ำเนี่ย พี่เขาแช่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยครับผม
แล้วก็รากก็ทะลุ
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ค่ะ
มันอยู่ได้ไงเนี่ยของผมเนี่ยถ้าแช่อย่างนี้เรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตาย
เขาก็อยู่ได้ค่ะสวยด้วยค่ะ
อยู่ได้เนาะ
ค่ะ
สวยด้วย โอ้โหสุดยอดครับผม
ค่ะ นี่ก็จงอางแช่น้ำค่ะ
อ่า อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ก็สายป่ามาอีกแล้วครับผม ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
เพราะว่าจงอางน่ะค่ะ
เป็นจงอางใช่ไหมพญาจงอางใช่ไหมครับผมก้านลายๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ก้านลายค่ะ
อ่า เฮ้ยทำไมของพี่ก้านไม่เหมือนของผมอีกแล้ววะ
ค่ะ
ผมได้มามันจะสีอ่อนกว่านี้แล้วก็ก้านลายกว่านี้เยอะแต่ของพี่สีมันเข้มๆสวยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทุกตัวพี่เขาเอาถาดรองน้ำหมดเลยนะครับ แล้วก็แช่น้ำหมดเลย
นี่ค่ะอันนี้ก็แช่ น้ำค่ะ
มันก็สวยนะครับผม เออ
ค่ะ อันนี้ก็แช่น้ำค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนสองตัวนี้ทำไมมันสีไม่เท่ากันนะครับ
ไม่เหมือนกันค่ะ
เนาะ
ก้านไม่เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยอันนี้ฝั่งนี้สีอ่อนกว่านะครับ สีออกเขียวอ่อนแล้วลายๆชัดกว่า
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นแบบสีดำๆเข้มๆหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใบก็คล้ายๆกันนะครับผม
ค่ะ
คล้ายกันเลยทำไมลายไม่เหมือนกันเนี่ยโอ้ยความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่สวยงามนะครับ วันนี้ก็โอ้โหพามาเยี่ยมชมสวนพิติ๊กนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ได้เจออะไรหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ที่ แตกต่างกันนะครับ ผมอ่ะครับพี่ติ๊กมีอะไรต่อครับพี่
แก้วค่ะ แก้ว
อันนี้แก้วอะไรพี่
แก้วหน้าม้าแก้วโบราณไหมโบราณใช่ค่ะ
แก้วหน่อมาโบราณไหมที่เขาเรียกเดี๋ยวนี้ ต้นใหญ่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเป็น
ค่ะ ก็ ปกติแล้วมันยุบ
โหนี่
หน้านี้มันจะยุบไปหมดแต่อันนี้ใส่น้ำแช่กระถางเอาไว้ค่ะ
นี่มันสูง อ๋อมันสูงเป็นเมตรเลยนะครับ เนี่ย
ค่ะ เนี่ยค่ะ
แก้วขาลายนะครับเนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่ก็สวยครับนี่ก็
ค่ะ
ช่วงตอนปีใหม่ผมเห็นคนเขาตามหากันอยู่พักหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
มันมีไข่มีลูกไหมครับพี่
อืมมีค่ะ
ยังไม่เคยรื้อเหรอ
น่าจะมีเพราะว่าเคย
มีเหรอแม่อ๋อ
เคยกระถางเขาแตกอะค่ะ มันก็จะมีไข่มีอะไร
เห็นใช่ไหมครับพี่
พี่ก็เอาไปใส่กระถางตอนนี้ฝั่งนู้นมันยุบ
อ๋อ
มันยุบหมด ไอ้ลูกมันน่ะค่ะที่เป็น
อ๋อครับพี่ ครับ
เอาไปใส่กระถางมันก็ขึ้นงามช่วงหน้าฝนแต่พอ
อ๋อ มีลูกใช่ไหมพี่
มีค่ะ
อ๋อขยายเลยครับพี่
แต่พอหน้านี้ หน้านี้มันก็
ยุบตัวเหรอครับ
ยุบตัวค่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะขึ้นแตกเต็มกระถางเลยค่ะ
ครับ
ก็มีทั้งแบบเป็น เป็นไข่หัวเหมือนเผือกอะค่ะ
ครับ หัวเหมือนเผือกเลย
คล้าย ๆ ใช่ค่ะ
ครับพี่
คล้าย ๆ อย่างงั้น แล้วก็ที่แตกเป็นต้นแล้วก็มี
ครับ
ก็เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางค่ะ ตอนนี้ที่ยุบไปก็กำลังเจอฝนที
โอเค
สอง ทีก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า อ่ะครับพี่ วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้อะไรพี่
สิงหโมราไหมคะ
สิงหโมราใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบเขาสวยเนาะ
ใบสวยค่ะ
อันนี้เป็นอโลคาเซียหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่า
ใบมันมันยังกับจิ้ง
ด้วยกใบเขาสวยอะค่ะ
ยังกับจิ้งจ่อหูใหญ่เลยนะครับนี่
ค่ะ
สวยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ก้านลงไปข้างล่างนะครับผม
ค่ะ
ไม้ดูแบบเป็นไม้ชื่อชื่อก็เป็นโบราณนะครับ
บ้านเขาจะเป็นหนามๆ ค่ะ
อันนี้เลี้ยงยากไหมพี่
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร ก็ไม่ยากนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนบอนน่ะค่ะ เพราะว่าเอาน้ำแช่ถาด
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็วัสดุปลูกก็เป็นใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ ก็เขาก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
โตดีใช่ไหมครับ
ก็โต ก็โตดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดหนึ่งนะครับพี่อ่ะมีอะไรอีกครับพี่
ค่ะ อ๋อ ทางนี้ก็จะมี เอ่อ ซิลเวอร์ ดราก้อน ค่ะ แล้วก็แบล็คเวลเวท
นี่ไหนครับเดี๋ยวดูครับ Silver Dragon
นี่ ซิลเวอร์ ตัวนี้ ซิลเวอร์ ตัวนี้ค่ะ
เป็นสีเงินเงินนะพี่
ค่ะ สีเงินเงินค่ะ น่าจะเป็นสีเงินเงินเทาๆนี่แหละค่ะ
สวยนะครับเนี่ยเหมือนไอ้รองเท้าหนังกลับไงไม่รู้เลย
ค่ะ ค่ะ
กระเป๋าหนังกลับเนาะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แบล็คเวลเวท ค่ะ
เวลเวทนะครับเนาะ
ค่ะ เขาบอกว่าใบกำมะหยี่นี่ค่ะ
ใบเป็นกำมะหยี่แต่อันนี้เปื้อนเปื้อนน้ำฝุ่น
ใช่ เปื้อนเปื้อนน้ำ เปื้อนฝุ่นค่ะ
อ๋อใบ ใบเขาเป็นกำมะหยี่ใช่ไหมครับพี่เออถ้าดูจริงๆมันแบบ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โหต้องดูตาเปล่านะครับเนี่ยสวยนะ
แต่ แต่ก็มีบาง บางต้นที่เขายังไม่โต เขาเหมือนเขาจะเป็นด้านๆนะคะ
ครับ อ๋อต้องรอเต็มฟอร์มใช่ไหมครับ
เป็นเหมือนหนัง ใช่ เป็นเหมือนหนังด้านๆ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับพี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ย อันนี้ซีนัวต้าค่ะ
เซียโนต้านะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบนูนๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ นูนๆค่ะนูนๆใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นเส้นจมลงไปนะครับเนาะ อ๋อพี่ก็เลี้ยงอโลคาเซียอยู่หลายตัวนะครับพี่
ค่ะ ก็ชอบสะสมหมดละค่ะ <chuckles>
<laughs> วันนี้ก็ผมพามาเที่ยวบ้านพี่อุไรนะครับสวนไม้มงคลนะครับ
ค่ะ
ก็พี่อุไรเอ่อฝากช่องหน่อยไหมครับพี่อุไรเขาทำ
ค่ะ
YouTube ด้วยนะครับ
ช่อง YouTube ก็อุไรสวนไม้มงคลค่ะ แล้วก็เพจ Facebook ก็จะเป็นอุไรสวนไม้มงคลเหมือนกันนะคะ
ครับผม
Facebook ส่วนตัวก็จะเป็น เอ่อ พรหมผลอุไรแต่สะกดเป็นภาษาอังกฤษ P R O M P H O L แล้วก็อุไรก็ U R A I ค่ะ แค่ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจเอ่อไม้มงคลนะครับ เข้าไปชมใน YouTube ของพี่อุไรได้นะครับผมอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
อุไรสวนไม้มงคล
ใช่ค่ะ
ส่วนของผมน้องทอม สามT พี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมขอตัวกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดี